อาหารอร่อยๆเดี๋ยวผมจะพาขึ้นเหนือเลยตอนนี้ยังหนาวไม่พอไปหนาวกันต่อที่เชียงใหม่ดีกว่าที่นั่นนะสูตรบรรยากาศเย็นๆแบบนี้เต็มปอดเลยนะครับที่เชียงใหม่ชิมร้านอร่อยนะครับกับเมนูเป็ดในตำนานขายดีกว่า40
นะ ค่ะ
ปีครับ วีระลาบเป็ดคือร้านอาหารอีสานที่ชาวเชียงใหม่รู้จักกันดีนะครับขึ้นชื่อลือชาในเรื่องรสชาติเข้มข้นจัดจ้านตามสไตล์อาหารอีสานแท้ๆเลยนะครับโดยเฉพาะเมนู signature ของเขานั่นก็คืออย่างเช่นลาบเป็ด ที่
ค่ะ
หอมนุ่มไร้กลิ่นคาวนะครับแล้วก็เมนูต่างๆนะฮะที่ทำจากเป็ดทั้งอะไรรู้ไหมน้องแป้ง
ทั้งอะไรคะคุณพ่อ
มีปากเป็ดทอดที่พ่อชอบมากๆใช่แล้วก็ตูดเป็ดทอด
โอ้ใช่พ่อชอบกินมากเลยปากเป็ดทอดอ่ะ นี่
นะแล้วก็น้ำตกอกเป็ด
โอ้โห
แล้วก็ต้มแซ่บกระดูกเป็ด ก็คือทำมาจากเป็ดหมดเลยร้านนี้นะฮะไม่รับอย่างอื่นเลยจนกลายเป็นตำนานความอร่อยนะครับที่อยู่คู่เมืองเชียงใหม่มายาวนานกว่า40 ปีครับ
ค่ะ
คุณไอรดาฟูศรีพนักงานร้านเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ
จ้านนะคะของกระบวนการทำของในห้องครัว
เมนูลาบเป็ดเนี่ย พิถีพิถันตั้งแต่การเลือกเนื้อเป็ดที่สดใหม่ผสมผสานรสชาติข้าวคั่วและพริกลาบนะฮะสูตรลับเฉพาะของทางร้านปรุงด้วยมะนาวสดไม่ได้ใช้มะนาวจากขวดที่คั้นแล้วเลยนะฮะ
วัตถุดิบสดใหม่ ทุกครั้ง ไม่เหม็นไม่
ค่ะ
เพราะมันจะทำให้เสียรสชาตินะครับส่วนน้ำตกอกเป็ดเนี่ยคุณเอ้ยใครไปใครมาก็ต้องสั่งเพราะว่าเขาชอบจริงๆในเรื่องของรสชาติจัดจ้านใช้อกเป็ดนะ อกเป็ดที่ใช้เนี่ยผ่านการหมักด้วยสูตรลับไม่บอกไม่ได้อันนี้เป็นสูตรของทางร้านใช่นะถ้าบอกแล้วก็จะไม่เป็นความลับอีกต่อไป
โอ้ สูตรลับไง ใช่
ก็เลยต้องเป็นสูตรลับไว้ก่อนเขาก็เลยตัดสินใจที่จะไม่บอก
ค่ะ
เนื้อเนี่ยจึงเหนียวนุ่มมากๆเลยครับไปฟังเสียงคุณอารดาครับ
Signature ของร้านนะคะจะเป็นลาบเป็ดนะคะซึ่งเป็นสูตรต้นตำรับนะคะของคุณยายค่ะซึ่งทำมาตั้งแต่นานแล้วอะค่ะและเมนูใหม่ของเราอะค่ะก็จะเป็นน้ำตกอกเป็ดนะคะซึ่งคิดค้นมาตอนที่ร้านใหม่เปิดขึ้นนะคะ ต่อไปนี่ก็เมนูที่พลาดไม่ได้ก็จะเป็นเมนูซุปนะคะก็จะเป็นซุปกระดูกเป็ดค่ะ ล่าสุดก็เป็นของทานเล่นๆนะคะก็จะเป็นปากเป็ดทอดค่ะวัตถุดิบสดใหม่ ทุกครั้งค่ะ
ทำออกมาก็ไม่เหม็นไม่คาว
ไม่เหม็นไม่คาวค่ะลองทานดูได้ค่ะ
นี่นะคะนอกจากเป็ดแล้วก็ยังมีอีกนะยังมีหมูและเนื้อแดดเดียวนะคะไก่ทอดขมิ้นแล้วก็อาหารตามสั่งเยอะแยะมากมายเลยถ้าเกิดว่าไปเชียงใหม่เนี่ยไม่แวะไม่ได้แล้วนะต้องแวะเขานะร้านวีระลาบเป็ดค่ะซอย3ถนนหนองฮ่อนะคะเยื้องสำนักงานปปส.ภาค5ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะร้านก็จะเปิดวันละ2รอบก็คือ 11 โมงจนถึงบ่าย 2 โมงครึ่งและอีกรอบหนึ่งก็คือ 5 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มนะคะจะปิดทุกวันที่ 15 ถึง 16 และก็ 28 ของทุกเดือนค่ะ
ครับผม
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้าง